สวัสดีครับ แตงนะครับซูเปอร์แตงกี้ครับ เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็เป็น TikToker ครับตอนนี้ คือตัดเรื่องเพศไปเลย ถ้าคนมีความสุขในการทำศัลยกรรมตรงว่าทำเลยครับทำเลย เยอะมากทำจมูกทำตานะครับ แล้วก็โครงหน้า 3 จุด ก็จะมีคางโหนกแก้มแล้วก็กรามครับผม อยากทำมานานมากๆแล้ว แล้วก็ดูมาหลายที่มากๆเลยครับ จนมารู้จัก Beauty Surgery พอรู้ว่าเขาทำแล้วแบบทุกคนมันออกมาแบบปังหมดเลยอ่ะแบบแต่ละคนแบบสวยหล่อหมดเลยอะไรเงี้ย Beauty Surgery เองเนี่ยเขาเลือกโรงพยาบาลเลือกคุณหมอให้เหมาะกับตัวเราด้วย ก็เลยแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อยากทำศัลยกรรมแบบสบายใจอะไรเงี้ยก็เลยแบบเลือกที่นี่เลยครับ พอใจมากเลยนะแบบมาก ๆเลย ไม่รู้ว่าคนอื่นมองยังไง แต่ว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกว่ามั่นใจตัวเองมากยิ่งขึ้น ดีมากเลยครับ ให้ feedback ดีมากๆ ว่าหน้าดูเปลี่ยนไปดู soft ลงดูละมุนขึ้น คนทักว่าดูดีมากยิ่งขึ้น ทั้งตัวจริงแล้วก็ในวิดีโอครับ ถ้าคุณอยากทำแบบสบายใจ คุณอยากทำแบบวันนี้หลับอยู่ตื่นมาปุ๊บ แล้วเตรียมตัวสวยได้เลยต้องว่าเลือก Beauty Surgery ดีที่สุด มันจบแล้วก็ครบจริง ๆ ครับ เอาจริงๆตอนนี้ก็ยังดูแลตั้งอยู่เลยนะ ก่อนไปเกาหลีเนี่ยก็มีคนดูแลส่งเราถึงสนามบิน ถึงเกาหลีก็มีคนดูแลอีก จนเราตื่นมาหลังจากศัลยกรรมก็มีคนดูแลอีก เหมือนมีพี่เขาดูแลอยู่ข้างตลอดเวลาครับ เรียกได้ว่าการทำศัลยกรรมที่สบายใจที่สุดในชีวิตเนี่ยคือทำกับ Beauty Surgery จริง ๆ ครับ Beauty Surgery เอเจนซี่ที่พวกเราเชื่อใจ